สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนำเด้อจ้า มื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ชาแนล สิพาพี่พาน้องมากิน
ตำสะไบนางเด้อจ้า ตำสะไบนางมื้อนี้น่าสิเป็นของโปรดของใครหลายๆคนเด้อจ้า ตรงเลย
อื้อหือบักพริก
สีเป็นตาจวดแต่บ่จวดปานใดนะ
จวดคือว่าเนาะหวานจวด
อืม
กึดกึดกึดเลย น้องไปนู่นไปหาสาระมากับบักถั่วนี่ เขาบอกว่ากินดิบไปแหละ
ผักโหระพา
พี่น้องฮู้บ่ว่าผักโหระพาเป็นผัก
พี่น้องฮู้บ่ว่า กระต่ายนี่มักแห้นมักฟัก
ตำสะไบนาง ใส่หมาก สะตอ อีสาน
อื้อหือ
มื้อนี้มาแซ่บๆตอนแลงเด้อจ้ะ
แล้วก็มาสองคนนำระเบ้อบ่อยู่ระเบ้อบ่ได้มานำเลยจ้ะ
แล้วก็บ่ได้ตั้งใจอยากใส่ชุดคู่นำพี่น้อง
แต่หนูหมุนใส่ก่อนเลยจ้ะ
แต่น้องวายบ่รู้ว่าน้องวุ้นใส่ก็เลยใส่
อ๋อจ้ะสุดเดี๋ยวว่านี้ใส่ยัง
L
จะสุดหมุนใส่เอ็มพี่น้องว่ามันเป็นไปได้บ่
เป็นไปได้
น้องว่าสูทหัดมันใส่สบายดี
<laughs>
อ้าวพริกที่แขวเอีย
ไหนอ่ะ
อีนี่มันต้องเกี่ยวห่างกันหมดมันจะมุติดแขว
ไหน
มันเป็นเศษหน่อยๆอ่ะอันคนเขียวห่างต้องทำใจดิพี่น้องเวลากินหมากข้าวโพดเนาะพี่น้องเราไปกินเหมือนมันจะติดในศอกแขว
หืมแซ่บอะ หืม อร่อยเข้ากันมากเลย
กินหมากกระถินนี่ อาจจะเฮ็ดให้ปากเราเหม็นแม่นบ่
แม่นอยู่จ้ะ แต่ถ้ากินน้อยก็บ่เหม็น นกหยังคือเป็นแนวนั้น เห็นบ่
เออ
นั่น
ไหนใจนก
น้องวุ้นว่าในทุ่งนาไผหล่อสุด
บ่มีเลยล่ะ
เฉลยพ่อดำหล่อสุด พ่อดำอยู่ไส
เพราะว่าในทุ่งนาบ่มีไผแล้วเด้อจ้ะนอกจากน้องหมุนกับเอื้อยว่าแล้วก็พ่อดำมันสิกินได้บ่
เดี๋ยวขายของรอนะ จ้าสำหรับพี่น้องคนใดที่อยากได้
แมลงเต่าทอง
บ่แม่นสำหรับพี่น้องคนใดที่อยากได้แคบหมู หรือว่า
อุ๊ยทางเรามีสูตรแกง
ชุดแกงก็คือหน่อไม้กับเห็ดขมเด้อจ้ะ เป็นชุดเด้อจ้ะพี่น้องแบบบ่ต้องซื้อแยกกันเลย ก็คือเป็นชุดแกงเอาไว้แกงหน่อไม้แกงนั่นแกงนี่แกงผักหวานก็ได้เด้อจ้ะแล้วก็สำหรับพี่น้องคนใดที่อยากได้หน่อไม้ไข่มดแดงส้มผักส้มตีนงัวส้มผักเสี้ยน แล้วก็เขียดขาคำเด้อจ้ะพี่น้องก็มีขายเด้อจ้า
ส่วนมากพี่น้องมักซื้ออันไหนหลายสุด
ส่วนมากพี่น้องซื้อชุดแกงเด้อจ้ะ
ชุดแกง
ชุดแกงก็มีหน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้กับเห็ดขมเด้อจ้า ชุดแกงก็สิมีหน่อไม้สองถุง
เห็ดขม
เห็ดขมหนึ่งถุงเด้อจ้ะพี่น้อง
จ้าพี่น้องหรือพี่น้องอยากเอาหยังเพิ่มเติมใส่ก็ได้เด้อจ้า
โปรโมชั่นหลายอยู่ทักเข้ามาถาม
แม่นจ้ะ
ทักเข้ามาถามได้เด้อจ้าทักแชท add ไลน์แล้วก็ add บ้านเขียวก็ได้เด้อจ้า
ช่วงนี้โปรโมชั่นหลาย
ช่วงนี้โปรโมชั่นหลายเด้อจ้าเพราะว่า
ต้นเดือน
ปลายเดือนเอ้ยต้นเดือน
พี่น้องเงินออก
ซื้อหนึ่งแถมสามบ่จ๊ะ
ไม่มัน
ซื้อหนึ่งแถมสามบ่น้องวุ้น
อันไหนคือซื้อหนึ่งแถมสาม
หน่อไม้จ้ะ
ยังไงซื้อหนึ่งแถมสาม มีแต่มันบ่มี พี่น้อง
เว้าหยอกน้องวุ้นซื่อๆ
อ๋อจ้ะตอนนี้น้องหุ่นก็อิ่มแล้วเด้อจ้ะ
จ้าก็ขอขอบคุณแม่ๆ FC ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อจ้า
จ้า กะ <laughs> กะ ลำลำด้วยๆรวยๆระเบิดสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ